ในช่วงเวลา 4 โมงเย็นผมเริ่มออกเดินทางอีกครั้ง โดยมีปลายทางเป็นสวนยางของนายพรานเค เป็นยามเย็นที่อากาศค่อนข้างเป็นใจ ปะปนไปกับความไม่รีบร้อนของผม และวันนี้นายพรานเคจะพาเราไปไหนบ้างรอติดตามชมได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ
ไป เดี๋ยวเวียน มีกันมี
นี่อยู่กับนายพรานเคเหมือนเดิมครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ แล้วก็ครับโอเค
แม็กครับ
อยู่กับนายพรานแม็กกับนายพรานเคนะครับ เรากำลังจะไปไหนกันครับพี่
เราจะไปวางอวนวันนี้เราจะไปตีอวนปลาชุมกลุยนะครับ
พรานเคบอกว่าเหมือนฝนจะตกใช่ไหมครับ
ใช่ครับฝนกำลังตก เอายังไหม
สนุกแน่นอนครับวันนี้ สวัสดีครับนายเอ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับกัปตันของเราวันนี้ กัปตันเรือครับ ผมไม่เคยออกเรือมาก่อนเลยนะพี่นี่ครั้งแรกเลย
เมาเรือไหม
ไม่รู้เหมือนกันต้องลุ้นดูว่าผมจะเมาเรือไหม
ไม่เมามันมีคลื่น
โอ้โหนู่นครับปลาโดดครับอุ้ย มันกระโดดอย่างนี้เลยเหรอ
ตอนนี้เรากำลังดูน้ำดูลมว่าน้ำไปทางไหนลมพัดไหมและดูความยาวของอวนกับระยะที่เราวางอ่ะ มันจะพอดีไหม
ตอนนี้เราก็รอ
เวลา
เวลานะครับ
นี่ครับความยาวของอวนที่ลงไปเมื่อกี้ครับ ดูจากแสงไฟที่กระพริบอยู่ที่ทะเลนะครับ ตอนนี้คือเราจะเริ่มเอาแหขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ก็อวนขึ้นแล้วเฮ้
อ๋ออวนนะครับ นี่เรามาแวะตุนเสบียงนะครับ คืออะไรครับ อ๋อ น้ำเก๊กฮวยแช่เย็นนะครับ
น้ำแข็งไว
คืนนี้ผมต้องฝากเนื้อฝากตัวบ้านพี่เคด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้กี่โมงดีพี่
ตื่นตี 4:30ไปตัดแปลงแรกตรงนี้ใกล้ๆก่อน ก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ เสร็จจากแปลงนี้ก็ กลับมาบ้าน มอมีดอีกเล่มหนึ่ง ไปอีกแปลงหนึ่งอีกสวนหนึ่งสวนที่เราไปวันนั้นไง ตอนนี้เราติดแต่สวนตรงนี้ก่อนสวนใกล้บ้านน่ะถ้าฝนไม่ตกนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่ต้นเรก
คือตัดตรงนี้ตี 4ใช่ไหมพี่ แล้วก็ไปตรงนู้น
โมงกว่าๆเราก็ขึ้นไปบนนู้น เพราะว่าเก็บขายไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าอากาศไม่ค่อยเป็นใจดูท่าทางมีแลบมีลั่นอยู่ บรรยากาศ น่านอนเงียบอากาศบริสุทธิ์
ใช่
นี่เริ่มหนาวแล้ว
ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณตี 4:30นะครับ นายพันเคกำลังจะออกไปตัดยางแล้ว
ต้นแรก
ต้นแรกนะครับนายพันเคจะเริ่ม การสาธิต
ยาวหน่อยยางหน้าแรกอันแรก
โอ้โหทุกคนดูครับ ไหลแบบ
ช่วงนี้น้ำยางแก
โอ้โห
ไหลดีมากเลย เมื่อวานเช้าแรกวันนี้เช้าที่สอง
โอ้โห โอ้โหดูน้ำไหลครับเป็นทางเลยครับทุกคน แทบจะเป็นเส้นเดียวกัน
ยางแก่ จะไหลดีกว่ายางอ่อน
อ๋อนี่ยางแก่ด้วยใช่ไหมครับ
ยางแก่แล้วก็ช่วงนี้น้ำยางมันไหลดีด้วย
ผมอยากให้ดูบรรยากาศสวนยางในช่วงตอนคืนนี้นะครับผมมีแค่ตะเกียงอันเดียวเนี่ยครับ ดูฮะมืดรอบด้านเลยครับ มองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเราไม่มีไฟมานี่เหมือน คนตาบอดเดินอยู่ในสวนเลยครับ นายเคก็บอกว่าเดินให้ระวังด้วยนะครับ เนี่ยเหมือนอันนี้หน้ามันถูกเปิดไปเยอะแล้วตรงที่เราเปิดไปแล้วสามารถกรีดได้อีกไหม
ตรงนี้ กรีดได้กรีดซ้ำได้ เพราะต่อไป
อ๋อ
เวลาเรากรีดหมดแล้วหน้าที่กรีดหมดแล้วมันก็มาซ้ำหน้าเดิมได้
อืม
ตรงนี้ซ้ำได้หมด ยางพาราปลูกรอ7 ปีแต่ตัดได้เป็น10-20 ปี
อืม
อันนี้เป็นน้ำเลี้ยงมันต้องเททิ้ง
ทำไมครับ
เหมือนเวลาเรากรีดลงไปปุ๊บเนี่ยน้ำเลี้ยงที่อยู่ข้างล่างอ่ะน้ำยางมันจะไม่ลงไป
อืม
ทีนี้มันจะล้น อีกอย่างนึงน้ำยางมันจะไม่ค่อยแข็ง
อืม
ต้องพลิกนิดนึงเนี่ย ต้องตะแคงเพราะต้นนี้มันน้ำยางมันไหลดี แล้วล้นเนี่ยเสียดายเลยนะเนี่ย2 เช้าเต็มถ้วยนี่ถ้วยเบอร์20ถ้วยไซส์จัมโบ้
นี่เรากลับมาดูต้น แรกๆนะครับที่เราได้กรีดไว้นะครับน้ำ เกือบเต็มนะครับทุกคน นี่มานั่งพักใช่ไหมพี่
นั่งพักก่อนกินน้ำ
พักก่อน
พักเหนื่อยสัก5 นาที 10 นาทีเดี๋ยวขี่รถไปต่อ ให้เดี๋ยวกินกาแฟกินน้ำ
ครับพี่
ไปต่อพอเริ่มแดดร้อนแล้วแรงยางไม่ค่อยออก
ตอนนี้เราก็กลับมาที่สวนยางของนายพรานเคอีกครั้งนะครับ สรุปกล้วยนกกินหมดแล้วครับ ไม่เหลือ คนไม่ทันได้กินครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วครับ วันนี้เสร็จแล้ว กลับบ้านหาตำกับข้าวกินกัน ต้องหาอะไรรองท้องแล้ว
พี่แอนบอกว่าเอาน้ำยางมาต้มให้พวกเรากินครับ
ทีตัดใบกรูดตรงนั้นให้ตอนนี้ที
ก็จะส่งต่อมีดนี้ให้กับนายพรานเคนะครับ เนื่องจากภรรยาใช้มา ต้องไปไม่มีการปฏิเสธใดๆทั้งสิ้น ไปครับ นี่ครับต้นมะกรูด
ตัดทุกวันกินทุกวัน เราไม่ต้องซื้อไง
ลูกชิงลูกชิงเดี๋ยวเราจะมาดูลูกชิงกัน นั่นครับ
ภาษาใต้เขาเรียกว่าลูกชิงลูกชิง ลูกชิงเมมโมรีกา
วัตถุดิบเกือบ 90% ไม่ต้องซื้อครับ
กินได้นะเนี่ย
กินสดเลยโอ้ รสชาติเป็นไงขมหรือเปล่าขมหรือว่า
ออกขมๆกวาดๆมีเยอะจะอมไป
ดูครับภายในบ้านของนายพรานเคนะฮะเลี้ยงไก่ปลูกผักชีวิตพอเพียงมากๆครับ พรานเคบอกว่าวันหนึ่งไข่ประมาณ10 กว่าลูกต่อวันนะครับ มีไข่ไว้กินเหลือก็ขายใช่ไหมฮะ
ตำลึงมะละกอข้าวโพดกล้วยหอมพวกนี้
มันเหมือนกันเลยกับไอ้อันนั้นอะมะเขือพวงกับอันเนี้ย
นี่มะเขือพวงอันนี้จริง
เหมือนกันเลย
จริงมันจะมีลุ่ม มะเขือไม่มี
นี่ครับพี่แม็ก ชีวิตขาดเสียงเพลงไม่ได้ครับได้ยินทั้งคืนแผงโซลาร์เซลล์ครับที่ในพันเคเอาไว้ใช้ไฟช่วงกลางคืนครับ เดี๋ยวรอหลังนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขออนุญาตมารีวิวอีกครั้งหนึ่ง น่าจะเร็วๆนี้ครับ บ้านนายพันเค อันนี้คือนางจีจี้ของเรานะครับ จีจี้ยิ้มหน่อย ยิ้ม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  เอามันไม่ใช่ต้นที่หุบได้ใช่ไหม
ไม่ใช่แม่นุ่มมายาราบ
อ๋อ
เนมจะอม ปลาเสียบ แกงเทโพปลาเสียบแดดเดียว
เกงนี่เสร็จแล้วเกง
ไหมผัดผักบุ้งไฟแดง
นี้เราจะขึ้นไปดูวิวด้านบนครับนายพรานเคจะพาเราขึ้นไปนะครับ นี่นายพรานเคกำลังเปิดทางให้เรานะครับ ชื่ออะไรพี่
เรียกรู้อะไรรู้พี่จำไม่ได้แล้วเมื่อก่อนเล่นอยู่ให้เป่า แล้วก็ตบหน้าปากจะดังป๊อก
ทิวทัศน์ในยามเย็นกับบรรยากาศที่คุ้นตา ผมนั่งอยู่กับนายพรานเคในปลายสุดของการเดินทาง และแล้วก็ต้องจากกันกับทิวทัศน์ที่รอฟ้ามืดอีกครั้ง และคงจะมีอีกครั้งที่เราได้เจอกันในทิวทัศน์ที่ต่างกันออกไป